สวัสดีครับวันนี้เรามาดู โปรเจคเตอร์ ViewSonic นะครับรุ่น พี เจ ดี หกสองสี่สาม ระบบ ดี แอล พี นะครับ อาการของมันคือภาพมีดาวด้านซ้ายนะครับ นี่ครับตามนี้นะครับ มีดาวด้านซ้ายนะครับผมจะมาแกะดู แล้วก็จัดการเปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมสั่งชิปมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนชิปนะครับ โอ้โหฝุ่นมีเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม ฝุ่นมีเยอะจริงๆครับภายใน น่าจะใช้ในที่โล่งแจ้งนะครับ น่าจะใช้งานมาในที่โล่งแจ้งนะครับมีแต่ฝุ่นนะครับ อีกสักครู่ผมจะกอภาพเร็วๆนะครับเพื่อให้คลิปสั้นลงนะครับท่านผู้ชม ฝุ่นทั้งนั้นเลยครับ หลังจากนั้นเรามาแกะพัดลมออกก่อนนะครับ แกะพัดลมออกมาล้างก่อนนะครับ ครับมีแต่ฝุ่นก็ล้างให้หมดนะครับเอาผ้าเช็ดเช็ดออกให้หมดนะครับ หลังจากนั้นเรามาแกะชิปนะครับ สำหรับชิปรุ่นนี้ก็จะเป็นชิปรุ่น หนึ่งศูนย์เจ็ดหกนะครับ เรามาดู หน้าชิปนะครับ จะมองเห็นเป็นดาวนะครับดาวเล็กๆนะครับอยู่ตรงข้างนะครับ จะมีดาวนะครับแล้วก็ถอดออกมานะครับ ดาวประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ จะเริ่มทำการถอดชิปดาวเปลี่ยนนะครับและนี่คือชิปที่เปลี่ยนออกมานะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดหกนะครับ เปลี่ยนออกมาแล้วนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ใหม่เข้าไปนะครับ สั่งมาจากประเทศจีนนะครับ ราคาก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ผมจะเริ่มเปลี่ยนใส่ให้ดูนะครับ ทาบแบบนี้ไปเลยนะครับ กดลงไป หลังจากนั้นประกอบใส่คืนนะครับ ประกอบใส่ที่เดิมคืนนะครับ ผมตัดมาที่ตอนเปลี่ยนชิปเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้จะลองเทสเครื่องให้ดูนะครับ ว่าภาพจะประมาณไหนนะครับ ผมจะเปิดเทสให้ดูโดยที่ยังไม่ปิดฝากล่องนะครับ ฝาฝาเครื่องนะครับ ยังไม่ปิดนะครับ แล้วก็แสงออกมาแล้วนะครับ เพื่อนๆแสงออกมาแล้วเป็นโลโก้ของ ViewSonic นะครับ ผมจะต่อวิดีโอฉายลองดูนะครับ ตอนนี้คือวิดีโอที่ฉายออกไปนะครับ ภาพก็จะเป็นปกตินะครับ ท่านใดที่สนใจส่งเครื่องฉายมาเปลี่ยนชิปนะครับ ที่อาการมีดาวอยู่หน้าจอนะครับ เปลี่ยนชิปได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ค่าล้างเครื่องแล้วก็เปลี่ยนชิปก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องปิดเครื่องเตรียมส่งลูกค้าคืนนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับ